สวัสดีครับ วันนี้พามาชมแนวทิวทัศน์นะครับที่เรา ทำไว้วันก่อนนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวดู นี้ก่อน เดี๋ยวรอพุ่มเต็มนะครับ แล้วก็ ออกดอก เดี๋ยวจะถ่ายมา ให้ดูกันอีกทีนะครับ มาลองดูต้นนี้ นี่นะครับที่เราทำไว้รอบที่แล้วนี่ใบเริ่มขึ้นแล้ว ครับไม้จิ๋วๆพวกนี้ก็สะสมไว้ เอาไว้จัดแบบนี้เล่นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูถาดใหม่ที่เพิ่งทำเสร็จวันนี้กัน นะครับ ตรงนี้เป็น ส่วนที่เป็น หล่อน้ำไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอแปะมอสเนี่ยครับ ส่วนที่เป็นดินมันจะอยู่สูงกว่าน้ำนะครับ เดี๋ยวรอแปะมอสคุมไว้ เดี๋ยวรอมอสขึ้นนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็น หลินซานใบกลางนะครับ เดี๋ยวก็จะ ออกดอกด้วย ถ่าย เก็บประวัติไว้ตอน ทำเสร็จไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่ง จะเริ่มสวยขึ้น แล้วค่อยถ่ายมาอีกทีนะครับ เดี๋ยวรอ กิ่งรอดอกรอให้ต้นไม้สมบูรณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาอัปเดตอีกทีนึง